สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับพี่น้อง
เศร้าครับผม
มาพี่น้องกินข้าวปลา บ้าวโหเห็ดน้ำตกหมู
เอาเงามาได้พี่น้องเงาปลาดุก
อันนี้สาวไอ้ กับสาวเจงเกตำหุง ลาบปลา
ปลาเบาเงาเด้อ
ลาบปลาใส่มดแดงของ บ่าวยาว
เบาเงา
บ่าวยาวสอกินเกี้ยง
สอกินเกี้ยงครับ
มาครับมาพี่น้องมา มาได้โจ ฮักนะสารคาม
ทำไงครับเนี่ย มา
มาเด้อเจี๊ยบ ยัดเลือดโต
ทีมงานแฟนคลับของสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋มมาได้ครับเด้อมากินน้ำกัน
เด้อเขาเยอะ
มาครับพี่น้อง
เฮ้ยยังไงบ้างโอ้ย
นั่งแจ้พี่มานั่งพี่
อันนี้ย่างหมูพี่น้อง โอ้งามงามงาม
สั่นเส้น จะคำนึงนะ สวอยเราสวอยอันสวอยเขา
เขาครับมีพี่น้องมือนะบ้าหัว
ครับมีไงพี่น้องบ้างนะ
บ้าเรื่องกินเขา
เอาเลยครับเอาก่อนเลยครับเขาง่ายด้วยพี่น้อง
เอาเลยจังหวัดไงเพราะเราจะเก็บหอยมาเข้าหมดนี่ก็ไปเอาเลยพุ่น
ลงแล้วมันเมื่อย
สมใจหูจักทักษะไปเดี๋ยวจะพาลงไปแค่เดียวขอพาลงไป
ถ้าอะไรผีเสื้อหรือ
เบอร์
ผีสไตล์ ไปน้ำ
มีสกิลว่าหาหอยอ่ะไปยศไปสอนได้บ่เนี่ย
ใช่กันยังครับพี่น้อง
คิดสกิลอยู่เลยเอามันหากันยังเดไหม เขาจะน่ะให้นะ
ครับงี้พี่น้องครับงี้จำหู
เอาอยู่
ตั้งขึ้นเลยนะคือขูดคือคาด ขี้ยาเคยเห็นปะ
ขูดหรือบ่มาละขี้นกมาให้เขาขายอยู่
กินคือไอ้บนบ่
ยังพากันคือบ่รับโทรศัพท์โทรไป
มันตื่นเลย
ของลงนะเวลาเอา ของไปกินข้างล่างนะ
ตื่นเด้อ
คือเขาเห็นหลอกไหมเห็นหลอกนะ
เห็นไล่ครับเจ้าจนดึก
มัดแขนมัดขาดึงขึ้น
แต่บ่บ่าวหยดนุ่มมึงแปะ
โอ้เดี๋ยวก็
บ่าวโหไปนั่งนั่งพุ่น
บอกมานั่งสุน
บ่าวโหไปนั่งนั่งพุ่นเพิ่นบ่เห็น แต่บ่บ่าวหยดยังไม่อีก
เกือบนั่งข้างคน
นะ
บางกล้องแล้ว
บางกล้องเด้เนี่ย
บังบ่าวเหงาดีบ่าวเหงาเนี่ยตู้ไปทางนั้นยังไง
ตุ้มหมอตุ้มไก่ยับไปแน่น
บางมีมูลี่บางมี
มาพี่น้องมาแซ่บครับ แซ่บครับครับแซ่บแซ่บแซ่บพุ่นไก่อุ้ยขาวเป็นไก่ปอกยังเขาว่าล่ะพี่น้องเห็นบ่
จะกินคำหน่อยให้พี่น้องโอ้ยบาปพันตายมั้งเนี่ย คำนี้เนี่ย
ผู้ใดไปผู้ใดบ่กินบ่แซ่บกับพาไปหาหมอเด้อครับสิพาไปอยู่คันผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บสิพาเหมารถไปอยู่
โอ้กินแซ่บไหมครับกินแซ่บไม่อยากไปหาหมอหรอก
คันผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บเด้อบอกบ่าวเหย้าเด้อ
ต้องกินหลาย
ผมว่าไปไหน
เบายศเด้
บ่าวเหย้าสิพาไปหาหมอ
แฟนคลับมาหาพี่น้องมื้อนี้แฟนคลับมาหาสมใจ
บ่าวเหย้าสิพาไปหา
บ่าวสมใจครับ สวัสดีครับ
28
เบอร์28
28ก็ได้28คันว่าบ่แซ่บก็สิบ่าวเหย้าสิพาเหมารถไปหาหมอก็ได้
เนี่ย
ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บ
ใส่ไปแล้วเด้อครับ ใส่ไปแล้วบังหนึงมาเย้า
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ แม่งมีก็หลายๆก็อยู่ป่าล่มมันไปใส่เมื่อละล่มมื้อ
ห้องทองครับพี่น้องเอาไว้ แล้วสิก้อยปลาให้กิน
ตอนอย่างงี้เดี๋ยวอยู่ก้อยปลานี้ในเบิ้งไอ้เบ้านี่
ล่มมาท่านมีครับช่วงบ่ายๆหมดแล้ว
มื้อนี้กุ๊กมีสองคนครับบ่าวยาวกับบ่าวโห บ่าวโหกับฝีมือเนี่ยบ่ต้องห่วง
ลุกตีมาได้หันต้นหนึ่ง
ลงมาสิ
เอาเบ็ดมานำ
โอ้เบ็ดมา
ปีมือคือ ปีบ่ปี
เบ็ดพลังบ่เนี่ยขี้ไส้บ่เจ้า เพราะมันตำเข้าไปเลยไหม
ใกล้กันเลยใช่หัว
เจ้ามานั่งใกล้ตะข่อย
มือปูมือบวม
ขี้ไส้อะมานั่งใกล้ตะกันไหมครับขี้ไส้ไหม ตำเข้ากันที่นี่ขี้ไส้มันจะกินเขายังไงหรอกขี้ไส้เนาะ
ยืดเข้าไปนี่
แซ่บเพื่อ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เพื่อเข้าเหรอครับพี่น้อง
บ่าวยศ
ขี้ขวา
นุ่มมึงแปะมาอีกมื้อนี่ โว้น ลงมือแต่แรกนะพี่น้อง
ขี้ไส้กับขี้ขวามันอยู่ใกล้กันมันก็เป็น
ยศเบาด้วยรีบติดตามนะครับมึง
กินก้อยปลานิ่มบ่
ขี้ไส้ขี้ขวามันอยู่ใกล้กันมัน
ก้อยปลานิ่มกับ
ตำกัน
ฝากด้วยนะครับเด้อพี่น้องปองไปทุกคนครับ อย่าลืมติดตามครับช่อง YouTube ครับ
กล้องสบายสบายต้มต้ม
ช่องสบายสบายต๋อมแต๋มครับ
แดงเอาเด้อใช่หมอนะ
ต๋อมต๋อมถึงวัน ต๋อมต๋อมมานี่ต๋อมแต๋มแล้ว
ฝากเป็นกำลังใจ
ฝากเป็นกำลังใจครับติดตามครับ
หัวน้องวัน
อยู่บ่ได้หรอกครับอยู่ห้องมันบ่ไหวหรอก
สบายสบายต๋อมต๋อมครับ
มีอย่างกินครับไปดิ
ค่าน้ำค่าไฟบ่ไหวครับ
อยู่ห้องบ่ได้ครับมันบ่มีอย่าง
เงินดวงเงินดาวเงินเดือนคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยยังไงสิไปอยู่จังไหน
มาหากินข้าวเขาครับอยู่ห้องบ่มีอย่างกินเลยครับ
บ้านนอกบ้านหน้าข่อยไปอยู่จังไหนก็เป็นคนเมืองมาถึงที่หาปีแล้ว
สิขึ้นไปภูมิลำเนาแล้ว
ไปอยู่จังไหนไปบ้านนอกบ่มีเงินเดือนเขาบัญชีบ่เนี่ยเห็นจังไหน
อยู่หน้าให้เก่าน่ะ
หน่อยอยู่นานก็
ว่าสิไปอยู่ไฮโบนาคือนั่นล่ะ
กินน้ำเขาอยู่
ไอ้โบไลแล้วพาไปล่ะไอ้โบไลเราไปอยู่หน้า
โอ้ไอ้บัวไล่ผมมีเงินเดือน
ไอ้โบไลเฮ็ดแบบไอ้โบไลน่ะมันบ่มีทุนมีหยังหรอกครับ
นรกชัดๆเอาเลย
บ่ไหวแล้วมันบ่มีเงินเดือนเงินดาวแล้วคือเก่าคือตะกี้หรอก
พระเจ้าเอ้ยนรก
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ
มีเงินเขาบัญชีให้คือเก่าแล้วจะไปอยู่จังไหนไปบ้านเฮา
แซ่บเบาๆหนู ฮะ นี่มีกระเทียมบ่เบา
แม่นครับแม่น
มันบ่มีเงินเขาบัญชีคือตะกี้แล้วเด้อยู่ยากเด้เฮาบัดนี้เขาบ้านอยู่บ้านเฮา
ถ้าเป็นนิบไปอยู่แถวนั้นสองหัว
มีเงินเขาบัญชีให้ใช้เฮาแล้วเด้เฮาบ่ได้เฮ็ดการ
เฮาอยู่ไหนเบาอยู่ มีอยู่เด้อ
อันนี้นะ
สีดังอยู่
หลายหลาย
ไล่ไหลไหลอย่าง
บ่ไหลแล้วครับ
เอามาหน่อยคนเกี้ยเพราะว่าแกบอกมา
ไม่เป็นไรเดินนะไหลวิ่ง
เออกลับมา
นี่ดอยเงา
มุดเขามุดออก
นี่ยังผู้สาวเงิน
เวียดหัวเบิด
โอ้คือดีแท้มื้อนี้แหม คือซื่อสัตย์แท้มื้อเนี่ยกินเข้าไปมันเฮียปวดเลยแม่ครับซื่อสัตย์ครับ
แผนกสีมีเสือกสาววะมีเสือกดึงวะดึงเสือกวะแผนกสีอ่ะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยว
ประกอบมีเสือกดึงนะครับ ข้าไม่เตียงนี่แหละดึงเสือก
เจ้าบ่พี่
ไล่นะสต็อปนะ เขาไปดึงเสือกย่ำเกิดปัญหาย่ำพอปัญหา
แจ้งแถวนาว่านั่น
ยอดผักกระเดาครับมันนี่บ่ได้เผาครับมันนี่ไฟมันมอดมีแต่ขี้
ลงสามสุดสิงอดึงเสือกได้จนว่าไหลออก
กินดิบก็ได้ครับกินดิบก็ได้ครับ
ลงหนึ่งช่วงสองอ่ะนะเนี่ยเราลง
เราอย่างนั้น
กินดิบก็ได้ครับกินดิบก็ได้ผักกระเดา
เออหัวละ
เออก็อยู่ประกอบนะก็อยู่ไล่
ผักกระเดากินดิบก็ได้ครับคุยเลยพี่น้องต้องย่านว่ามันเป็นหยังหรอกผักกระเดากินได้ ผม
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้เอาปั้นครับยังไงในกล้องเขาน่ะหนึ่งมากเมื่อไรก็เหลือ อุ้มแตะเขาเย็นกิน
ปลาแซ่บมันเนี่ย
แต่ว่าเบาหัว
กินเขาเย็นอุ้มเขาเย็นแซ่บว่าบ้าอยู่เจ้าบ้านเลยบอกครับยังไง
ว่าไม่แห
เขาอ่ะ
บ่าวเงาคือเบอร์
ฮะ
เหยียบเข้าไป
ว่าแล้ว
แก้ม หนี หนีแล้วมาเหยียบทางไฟ นี่ทีมเงินมาน่ะเจ้า
ไหนมาวางยาไว้มัน
มาพี่น้องครับมีไง
เอา
ลาบปลาใส่มดแดง
มันวันตอมแล้วเอ้ยไอ้เบ้ามันลื่นนะ
แล้วตอม
โอ้ย
มันยังเหนียว
วางระเบิดกันพี่น้อง
ยกกันว่าต่อต่อยพึ่งต่อยเด้มันเลื่อ
เฮ้ย
ต่อต่อยหือพึ่งต่อยว่าเด้มันเลื่อคุณมันเลื่อ
บอกหรอก
จูอยู่ดินเลยล่ะ
อย่าไปถูแห้งนะมันไงนี่ผ้าเขาโอ้ย
ตัดเนื้อของนั่นออกมันจะได้บ่ติด
พ่อก็ได้ดอก
นี่มองเช็ด
เหนียวเอาเถอะวะ
ค่อยๆค่อย
เอาถูดอก
นี่สมุนไพรนะพี่นอกยุทธงนะบ้า
กินได้ครับ
ๆบ่เบี้ยบ่เบียเขาข่อยกินข้าวปากเลยบ่เห็นเบียร์ตายกันตายตั้งแต่วัน
มันมีแต่ยอดกรอบนะ กับลาบปลา โอ้แซ่บครับ
แซ่บครับไข่ต้ม
บ้าบอลลือเจอกับระเบิดพี่น้อง
เอามาลื้อเจอกับระเบิดแล้วมันนี่ติ๊บโต๊ะติ๊บตุ้ยเลย
เสื้อใส่อยู่
สิกินต่ออยู่เลยพี่น้องเอ้ยผักแค่น้อยกันอีกก้อยปลาอยู่ ปั่นพอห้องท้อง
ข่อยว่าต้มนะแนวมันไงนะ
เชฟ
เขาว่า ไม่รุ่น
ต้มมีทุกแนวนะใบอันเข่งก็มีนั่นน่ะ
ไปแล้วเราต้องไม่เกี่ยวอ่ะ
อยู่กันกัน คิดกันกัน ครับผม
ก็คลิปกับ คลิปกินข้าวปลาก็ ฝากไว้สำนีได้พี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตาม
ครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน สบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋ม
ครับช่องสบายแต้มเหรอครับพี่น้อง
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับทางไหนสวัสดี